ช่องทางหนึ่งทราบ 1210
งานจราจรนะครับ
23แยก EM
หน้าค่ายกิจศรีวรา
ทราบว42 VIP ว23แยก EM 1210
แดดที่ร้อน
23อนุสาวรีย์
ทราบว42 VIP ว23แยกอนุสาวรีย์ 1210
โอ้ อันตรายอันตรายใครว่าไม่อันตราย ร้อนนะครับ ให้เอาแล้วขี่โมเซ่มา เอาปิดอย่างนี้ โอเค ไปข้ามถนนกัน รถเยอะนะครับรถเยอะอากาศก็ร้อน ไม่ใช่ธรรมดานะอุณหภูมิเนี่ยผมว่า เจลายางเข้าไป45องศาได้ เขาจำกัดความเร็วอยู่ที่100วิ่งจริงก็ประมาณ120 130รถเยอะรถเยอะ
แจ้ง37 371 372ปิดเรียบร้อยเปลี่ยน
ทราบ
รถหลายแต่ว่ายังไม่เที่ยงไง
371 372ปิดเรียบร้อย
รถเยอะรถเยอะ
12